การกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในผู้ป่วยพาร์กินสัน โรคพาร์กินสันคือโรคอะไร โรคพาร์กินสัน กลุ่มโรคความเสื่อมของสมอง ทำให้เซลล์ประสาทมีการหลั่งสารสื่อประสาทที่เรียกว่า โดปามีนลดลง ส่งผลให้ผู้ป่วยมีปัญหาทางด้านการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ มักพบได้บ่อยในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป และพบได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง โดยที่เพศชายมีโอกาสพบโรคพาร์กินสันได้มากกว่า อาการหลักที่พบในผู้ป่วยพาร์กินสัน หนึ่ง อาการสั่นขณะอยู่เฉยๆ สอง การเคลื่อนไหวช้า หรือไม่ค่อยเคลื่อนไหว สาม มีอาการแข็งเกร็ง สี่ สูญเสียการทรงตัว เดินลำบาก อาการอื่นๆที่พบได้ เช่น การไม่แสดงออกทางสีหน้า อารมณ์มีการเปลี่ยนแปลง พูดเสียงเบาลง มีปัญหาการกลืน สำลัก เขียนตัวหนังสือเล็กลงเรื่อยๆ การรักษาหลักที่พบ จะเป็นการรักษาทางยาที่ส่งผลต่อสารสื่อประสาท เพื่อพยุงอาการและความรุนแรงของโรค สำหรับผู้ที่ทานยาเพื่อระงับอาการ บางรายอาจจะตอบสนองต่อยาไม่ดีเท่าที่ควร หรือเมื่อทานยาเป็นระยะเวลานาน อาจจะพบผลข้างเคียงได้ เช่น เกิดอาการเคลื่อนไหวยุกยิกที่ควบคุมได้ยาก ในปัจจุบันจึงมีการรักษาทางเลือกที่สามารถช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้ป่วย เช่น การผ่าตัดฝังขั้วไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นสมองส่วนที่จำเพาะต่อโรคพาร์กินสัน Deep Brain Stimulation จะทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เครื่องจะทำงานโดยส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปกระตุ้นสมอง เพื่อยับยั้งวงจรการเกิดการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ช่วยให้ผู้ป่วยทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างเป็นปกติขึ้น นอกจากนี้ยังมีการรักษาใหม่ๆ ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษาโรคพาร์กินสัน โดยทำร่วมกับการฟื้นฟูทางกายภาพบำบัด นั่นคือ การกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Transcranial Magnetic Stimulation หรือเรียกว่า ที เอ็ม เอส ในการรักษาด้วย ที เอ็ม เอส ผู้ป่วยพาร์กินสันยังคงต้องรับประทานยาตามที่แพทย์แนะนำควบคู่ไปด้วย ที เอ็ม เอส คืออะไร ที เอ็ม เอส เป็นการกระตุ้นสมองผ่านกะโหลกศีรษะด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า บนตำแหน่งของสมองที่ควบคุมการเคลื่อนไหว การรักษาด้วยวิธีนี้ ผู้ป่วยไม่ได้มีการผ่าตัดใดๆ เป็นการรักษาโดยการวางขั้วกระตุ้นบนศีรษะ ผู้ป่วยจะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาแตะบริเวณศีรษะ กลไกการทำงานของ ที เอ็ม เอส เมื่อนำขั้วกระตุ้นไปวางบริเวณศีรษะเหนือจุดที่จะกระตุ้นรักษา ขั้วกระตุ้น ที เอ็ม เอส จะทำการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา แล้วเกิดการเหนี่ยวนำกระแสประสาท จนเกิดเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าภายใต้ขั้วกระตุ้น ส่งผลต่อศักย์ไฟฟ้าภายในสมอง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งลงไปยังสมอง จะไปทำให้เกิดความสมดุลของวงจรการทำงานของสมอง เกิดการหลั่งสารสื่อประสาทในระดับที่เหมาะสม ยับยั้งการออกคำสั่งของสมองบางอย่าง ที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ทำให้ผู้ป่วยมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้น ผลจากการกระตุ้นด้วย ที เอ็ม เอส ในผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน สามารถช่วยเพิ่มความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหวของแขนและขา รวมถึงการเดินที่ดีขึ้น ลดการเคลื่อนไหวที่ติดขัด ปรับสมดุลสารสื่อประสาท ทำให้ลดอาการอยู่ไม่นิ่งในผู้ป่วยพาร์กินสัน การกระตุ้นด้วย ที เอ็ม เอส ร่วมกับการฟื้นฟูทางกายภาพบำบัด การได้รับ ที เอ็ม เอส ก่อนการฝึกทางกายภาพบำบัด จะช่วยปรับสมดุลวงจรสมอง ทำให้เกิดความพร้อมรับการฟื้นฟู สมองจะเรียนรู้และปรับตัวไปในทิศทางที่ดีจนปรับปรุง การควบคุมการเคลื่อนไหวให้เป็นไปอย่างอัตโนมัติมากขึ้น ซึ่งการกระตุ้น ที เอ็ม เอส ร่วมกับการรักษาทางกายภาพบำบัด จะช่วยส่งเสริมการเคลื่อนไหวในผู้ป่วยพาร์กินสัน ให้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น การฟื้นฟูทางกายภาพบำบัดที่มีรูปแบบเป็นกิจกรรมเฉพาะ เช่น การฝึกเดิน ร่วมกับการกระตุ้นลักษณะต่างๆ การฝึกลุกนั่ง การหมุนตัว การลุกขึ้นจากเตียง การเขียน หรือการหยิบจับสิ่งของ จะยิ่งส่งเสริมผลการรักษา ทำให้ผู้ป่วยสามารถทำกิจวัตรประจำวันต่างๆด้วยตนเองได้คล่องแคล่วขึ้น อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยต้องได้รับการรักษาที่ต่อเนื่อง จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นฟูได้ดีขึ้น ข้อดีของการรักษาด้วย ที เอ็ม เอส เป็นการรักษาที่ไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวด ไม่มีการสอดใส่วัตถุใดๆเข้าไปในร่างกาย ปลอดภัย มีผลข้างเคียงน้อย แต่ทั้งนี้การรักษาโดยใช้ ที เอ็ม เอส มีข้อห้ามและข้อควรระวังในผู้ป่วยบางราย อาจต้องมีการคำนึงถึงปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการกระตุ้นด้วย ที เอ็ม เอส ดังนั้น ผู้ป่วยจึงจำเป็นจะต้องได้รับการประเมินโดยนักกายภาพบำบัดก่อนเข้ารับการรักษา